สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ วันนี้แม่หมอคนสร้างกำลังใจจะมาดูดวงความรัก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ว่าความรักของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ขอสวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้ผู้ที่เกิดวันพฤหัสหรือชาวสองที่เข้ามามีความสุขสมหวังในทุกๆเรื่องเลยนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ สำหรับภาพรวมใหญ่ๆนะคะ ใช้คำว่าภาพรวมนะ อันนี้ไม่ใช่ดวงเจาะจงเป็นบุคคลเป็นดวงภาพรวมนะคะ จะมีปัญหาในเรื่องของการไม่พูดคุยกัน นะคะ คนรักคนมีคนคุยนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ไหน โสด มันมีโอกาสที่จะ ไม่พูดไม่จากัน นะคะ เมื่อไม่พูดไม่จากันนะคะ มีปัญหาที่จะนำไปสู่ในเรื่องของมีการ มือที่สาม มือที่สี่ คนโสดก็อาจจะไปเจอคนที่เขามีปัญหากันทะเลาะกันนะคะ ทำให้มีปัญหาเรื่องมือที่สาม มือที่สี่ในช่วงปีนี้ คนมีคู่มีแฟนก็เหมือนกันนะคะ จริงๆเกิดจากเรื่องเล็กๆน้อยๆภายในครอบครัวนะคะ ภายในคนสองคน แต่พอมีระยะห่างกันก็ทำให้มีมือที่สาม มือที่สี่เข้ามาแทรกนะคะ โดยเฉพาะคนวันพฤหัสบดี คนมีคู่เนี่ยจะรู้สึกว่าเรามีปากเสียงกับคนรัก มีเรื่องไม่เข้าอกเข้าใจกัน เมื่อมีเรื่องไม่เข้าอกเข้าใจกันมันเกิดระยะห่าง อาจจะงอนกันไม่พูดกัน เมื่อมีมือที่สาม มือที่สี่ทำให้คนวันพฤหัสบดีเนี่ยรู้สึกว่าอึดอัดกับความสัมพันธ์นี้ อยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์ที่ดี แต่ถามว่าเกณฑ์เลิกลาเนี่ยเยอะไหม เอาตรงๆนะ ก็ยังน้อยอยู่ อาจจะมีแค่บางคู่ หรือไม่กี่เปอร์เซ็นต์ที่อาจจะถึงขั้นเลิกลาสำหรับคนที่มีครอบครัวหรือมีแฟนเนาะ ถามว่าเพราะอะไร เพราะแม่หมอเชื่อว่ามันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ผูกลังไว้ บางคนมีลูกค่ะ บางคนมีหนี้ร่วมกัน หรืออะไรอย่างเงี้ย มีธุรกิจร่วมกัน ทำให้ไม่สามารถที่จะจบกันได้ทันทีทันใด ถามว่าสำหรับคนมีคู่คนมีแฟนต้องแนะนำอย่างไร ในเมื่อโอกาสมันเลิกกันยากค่ะนะคะ เราอย่าจ้องเอาชนะกันเลย เท่าที่ดูเนี่ยจะมีของเรื่องคำพูด ที่จะพูดไม่รักษาน้ำใจกัน ไม่ว่าคุณจะเป็นชาววันพฤหัสที่เข้ามาฟัง หรือคุณจะเป็นชาวสองที่เข้ามาฟัง ให้เรามัดระวังคำพูดที่ทิ่มแทงคนรัก หรือประชดประชันคนรัก หากคุณพูดเกี่ยวกับ คุณรักษาเกี่ยวกับคำพูดได้และคุณพูดในสิ่งดีๆแม่หมอเชื่อว่าปีนี้จะเป็นปีที่ดี ในเมื่อเราเลิกกันไม่ได้เราก็พูดจากันด้วยเหตุและผลนี่คือการแก้ไข และจำไว้ว่าการแก้ไขมันมีแต่จะดีขึ้นดีมากดีน้อยมันต้องดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นคนมีคู่คนมีแฟนทั้งหลายนะคะอย่าให้เรื่องเล็กๆน้อยๆหรือคำพูดประชดประชันเล็กๆน้อยๆทำให้ความสัมพันธ์นะคะเสียเลยนะคะก็ลองดูเนาะแล้วก็อย่าพยายามดึงคนอื่นเข้ามาเนาะเพราะบางครั้งเมื่อดึงเข้ามานานแล้วอ่ะ มันยากที่เราจะแก้ไข นะคะเพราะฉะนั้นอย่ามีช่องว่างตั้งแต่แรกจะดีกว่านะคะสำหรับคนโสดนะคะแม่หมอเน้นไปในเรื่องของ เจอคนมีเจ้าเข้าเจ้าของแล้วกัน นะคะเพราะฉะนั้นในปีนี้หากเรายังโสดอยู่ก็ดูให้ดีแล้วกันนะคะอย่าเผลอถลำเข้าไปเมื่อถลำเข้าไปบางทีมันออกมายากนะคะแล้วบางทีเนี่ยใจเราเนี่ยก็จะว้าวุ่นอยู่แต่ตรงนั้นนะคะอ่ะเท่าที่ดูเนี่ยคนโสดนะถ้าคุณโสดอยู่ก็มีเข้ามาไม่เหงาหรอกแต่ก็ต้องดูให้ดีถ้าเกิดเจอคนมีคู่จริงๆอย่าพยายามเข้าไปตั้งแต่แรกนะอย่าคิดว่าแค่คุยนะคะสุดท้ายแล้วมันจะตัดกันยากนะคะสุดท้ายแล้วคนที่เจ็บคือเรามากกว่านะคะอ่ะเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะก็ อะไรที่มันดีนะคะก็รับฟังสิ่งดีๆอะไรที่ไม่ดีก็รับฟังคำแก้ไขนะคะอย่าไปยึดติดว่ามันจะต้องแย่เราดูดวงเพื่อทำให้ชีวิตเราดีขึ้นค่ะถ้าดูแล้วชีวิตแย่เนี่ยมันก็ไม่ได้มีประโยชน์นะคะส่วนใครอยากดูส่วนตัวก็คลิกลิงก์ได้เลยนะคะ ต่อมาเรามาดูเจาะจงรายเดือนนิดนึงนะคะว่าแต่ละเดือนภาพรวมใหญ่ๆเป็นอย่างไรนะสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะคะเดือนมกราคมนะคะเครียดในเรื่องของการเงินนะคะหรือคนรักนำเรื่องปัญหาเกี่ยวกับการเงินมาให้ก็ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการเงินแต่เท่าที่ดูเนี่ยมองว่าน่าจะเป็นคู่ของคนเกิดวันพฤหัสนะคะหรือคนคุยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะจะนำปัญหามาให้คนโสดยิ่งต้องระมัดระวังเลยนะคะเพราะว่าอาจจะเจอคนที่เขาเข้ามายืมเงินหรืออะไรอย่างนี้นะคะก็ลองดูอะไรช่วยได้ช่วยอะไรช่วยไม่ได้ก็ก็กลับมาทบทวนนะคะ เดือนกุมภาพันธ์นะคะคนเน้นไปในเรื่องของคนมีคู่นะคะรักกันค่ะแต่ไม่ค่อยดูแลเอาใจใส่กันนะคะเพราะฉะนั้นไพ่กำลังเตือนว่าเพิ่มความหวานให้กันหน่อยในช่วงเดือนแห่งความรักนะคะไม่งั้นมันจะเหมือนคนที่คนนี้คือแฟนคนนี้คือภรรยาคนนี้คือสามีแต่ไม่ได้เอาใจใส่กันมากพอเป็นแค่สถานะเท่านั้นนะคะ เดือนมีนาคมนะคะอันนี้ภาพรวมความรักมันก็ไม่ได้ติดไม่ได้ขัดอะไรไพ่มองว่ามีความสุขนะคะในช่วงเดือนนี้นะคะถึงแม้อาจจะไม่ได้หวานแหววหรือคนโสดอาจจะพบรักหรืออะไรก็ตามแต่แต่มันจะมีความสุขในตัวเองนะคะไม่ทุกข์ไม่ร้อนไม่อะไรนะคะเดือนเมษายนนะคะมีการทะเลาะเบาะแว้งมีปากเสียงกันโดยเฉพาะคนมีคู่ต้องระมัดระวังช่วงเดือนนี้เป็นพิเศษนะคะจะจ้องที่จะเอาชนะกันนะผิดก็ไม่ยอมรับว่าผิดนะ เดือนพฤษภาคมนะคะ อาจจะมีเรื่องอะไรที่ผิดหวังนะคะ ผิดหวังในการคาดหวัง คำว่าผิดหวังเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราจะเลิกลาหรืออะไรเสมอไปนะ แต่บางทีเราตั้งความหวังไว้กับคนรักแล้วมันไม่เป็นตามนั้นก็เรียกว่าผิดหวังเช่นกัน หรือบางทีการที่เราตั้งความหวังในตัวคนรักที่มากเกินไปแล้วเขาทำได้ไม่ถึง มันก็ทำให้เราผิดหวังได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นอย่าคาดหวังเยอะนะคะ อยู่กับปัจจุบันก็จะช่วยลดความตึงเครียดตรงนี้ลงได้นะคะ เดือนมิถุนายนภาพรวมนะคะ จะเริ่มเจ้าชู้แล้วนะคะ ในช่วงนี้จะหลั่นล้า ถามว่ามีความสุขไหม มีความสุขนะนะคะ แต่อาจจะออกแนวเจ้าชู้นิดนึง คนโสดก็อาจจะคุยหลายคนหรือเปิดใจอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะ เดือนกรกฎาคมนะคะ นี่เป็นเดือนแห่งการตัดสินใจ อาจจะมีบางเหตุบางสิ่งบางอย่างทำให้เราต้องคิดทบทวน และใช้เหตุและผลในการตัดสินใจนะคะ ก็ตัดสินใจให้ดีค่ะนะคะ ในเดือนสิงหาคมนะคะ สิงหาคมอันนี้ดวงช่วงเดือนนี้คุณจะกลับมาดูแลตัวเองเป็นพิเศษ ให้ความสำคัญกับตัวเอง โฟกัสกับตัวเองนะคะ อยากทำอะไรคุณก็จะทำ ในเรื่องของความรักนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะเจอคนที่เข้ามา support นะคะ ให้เงินไปศัลยกรรม ให้เงินไปทำสวยนะ เน้นในเรื่องของผู้หญิงนิดนึง อาจจะเจอสายเปย์ในช่วงเดือนนี้นะคะ ต่อมาเดือนกันยายนนะคะ เดือนกันยายนรู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดาย รู้สึกว่ามีคู่หรือมีคนรักหรือมีคนคุยก็รู้สึกเหงานะคะ เขาไม่ตอบโจทย์เรานะคะ คือบางทีอย่างที่บอกบางทีคำที่สิ่งที่เราคิดแบบเนี้ยมันอาจเกิดจากตัวเราที่คาดหวังเกินไป เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างเนี่ยลดการคาดหวังลงก็จะทำให้ผิดหวังน้อยลงนะคะ ต่อมาเดือนเดือนอะไรแล้วว่าเดือนตุลาคมนะคะ อุ้ยเดือนนี้มีการปรับความเข้าใจ อย่างที่บอกบางสิ่งบางอย่างเราอาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นเลิกลากันนะคะ แต่เราก็มีการปรับความเข้าใจกัน คนโสดเน้นเดือนนี้เป็นพิเศษนะคะ อาจจะเจอใครที่เข้าอกเข้าใจเรานะคะ เลือกให้ดีนะคะ เดือนพฤศจิกายนนะคะ นี่คนมีคู่แหละ เน้นไปในคนมีคู่ อย่างที่บอกว่า เมื่อมีเรื่องมือที่สามมือที่สี่เข้ามาแล้วอะ แล้วมันผูกพันไปแล้วอะ แล้วมัน มีช่อง เขาเรียกว่ามีช่องว่างให้อีกคนหนึ่งแทรกมาแล้วอะ มันเป็นช่วงแห่งการตัดสินใจ คนนี้ก็ดี คนนี้ก็มีความรับผิดชอบ คนนั้นก็รักเหลือเกิน คนนั้นก็ทำให้เรามีความสุขเหลือเกิน มันเป็นเดือนที่เราอาจจะต้องตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะคะ และเดือนสุดท้ายของปี ภาพรวมเดือนสุดท้ายของปีนะคะ มีความสุขอยู่นะ แฮปปี้ส่งท้ายปีโดยเฉพาะคนโสดนะคะ อาจจะเจอคนที่โอเคนะ ถ้าใครยังไม่ได้ ในช่วงเดือนตุลาคมก็อาจจะชิปมาเดือนธันวาคมเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีเป็นปีที่มีทั้งทุกข์และสุขนะคะ ให้ระมัดระวังอย่างที่บอกเรื่องมือที่สามมือที่สี่ด้วยความที่มันอาจจะมีช่วงที่เราเรียกร้องหรือเราต้องการจากคนรักหรือคนรักเนี่ยนำเรื่องการเงินมาให้เราปวดหัว มันก็เลยอาจจะทะเลาะกันบ้างอะไรกันบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นการปรับความเข้าใจกันเป็นเรื่องที่ดีเนาะพูดคุยกันค่ะ อย่าพยายามให้คนอื่นเข้ามานะคะ เมื่อเข้ามาแล้วอย่างที่บอกอะพอมันได้แทรกซึมไปแล้วมันปวดหัวนะคะ แล้วมันก็ตัดยากนะคะ อย่าให้เข้ามาตั้งแต่แรกจะดีกว่านะคะะเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ สวัสดีปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้มีความสุขทั้งปีเลย อะไรที่ดียิ้มรับสิ่งดีๆ อะไรที่ไม่ดีนะคะนำไปเป็นคำเตือนนะคะ ให้เราใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังชีวิตหรือดวงเราจะได้เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ เป็นกำลังใจให้สวัสดีจ้า